มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธกส.ปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินสำหรับเกษตรกร หนึ่งหมื่น คิดดอกเบี้ย สิบ บาทต่อเดือนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ นายสุรชัยรัศมี รองผู้จัดการรักษาการแทนผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.นะคะ กล่าวว่าคณะกรรมการธกส.มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสี่ เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยการพักชำระหนี้ให้กับสัญญาเงินกู้ที่มีต้นเงิน คงเป็นหนี้ก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดที่อยู่ในเขตควบคุมสูงสุดตามประกาศของสบค และจังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการพักชำระหนี้เงินต้น ให้แก่ลูกค้าเกษตรกรและก็ลูกค้ารายคนที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี นับจากงวดชำระเดิมค่ะ สอง โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ผู้ประกอบการและก็สถาบันเกษตรกรที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา หก เดือนนับจากงวดชำระเดิมค่ะ สาม โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ลูกค้าที่กู้เงินตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนธันวาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา หก เดือน นับจากงวดชำระเดิมค่ะ สี่ โครงการพักชำระหนี้ต้นเงินให้แก่ลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการการแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะ ที่มีหนี้ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดธันวาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี นับจากงวดชำระเดิมค่ะ นอกจากนี้ยังได้เห็นชอบสนับสนุนเงินสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนนะคะ เพื่อเติมเงินเข้าสู่ระบบ ทั้งในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นในชีวิตประจำวัน แล้วก็การฟื้นฟูเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินนะคะ ในการดำเนินธุรกิจประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับเกษตรกรและก็ครอบครัวของเกษตรกรวงเงิน รวม สองหมื่น ล้านบาทค่ะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ กำหนดชำระคืนไม่เกิน สอง ปี หก เดือนนับจากวันกู้ ไม่ต้องใช้หลักประกันค่ะ แบ่งค่างวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืน เช่น รายเดือน ราย สาม เดือน และราย หก เดือนค่ะ พักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก เดือนแรกนับจากวันกู้ ขอสินเชื่อทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ค่ะ สอง โครงการสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่อง ให้แก่ผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรวงเงิน รวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบุคคล กองทุนหมู่บ้านหรือว่าชุมชน องค์กรและสหกรณ์ ไม่รวมสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดที่อยู่ในเขตควบคุมสูงสุดตามประกาศของสบค และจังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน สิบสอง เดือนนับตั้งแต่วันเบิกรับเงินกู้ แต่ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า พักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก เดือนแรกนับจากวันกู้ค่ะ ขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะคะ ทางนี้สามารถแจ้งความจำนง เข้าร่วมโครงการข้างต้นกับธกส.ผ่านช่องทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะคะ เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยในกรณีแสดงความประสงค์ขอพักชำระหนี้จะปรากฏข้อความธกส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วเป็นการดำเนินการเสร็จสิ้นค่ะ หากว่าลูกค้าแสดงความประสงค์ขอสินเชื่อ ให้เลือกประเภทสินเชื่อที่ต้องการแล้วก็กดถัดไป จะปรากฏข้อความธกส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อย เป็นการดำเนินการเสร็จสิ้น และช่องทาง call center นะคะ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 หรือที่สาขาธกส.ในพื้นที่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับเกษตรกรที่สนใจกู้เงินของธกส.สามารถดูรายละเอียดข้างต้นได้เลยค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ